ดีจ้าพี่น้องแม่นี่แม่ตุ๊กสิพาเฮ็ดแหนมเด้อจ้าผู้ใดมักกินแหนมมักกินส้มนั่นล่ะค่ะภาษาอีสานเอิ้นส้มมาเมืองคลิปนี้นะแม่ตุ๊กเด้อเป็นแบบเนื้อหมูแน่นๆนุ่มเด้งอยู่นำกันเด้อจ้ากะสิมีเนื้อหมูตรงส่วนสะโพกเด้อจ้านี่แม่เอามาประมาณโลนึงแล้วก็มีหมูบดปนมันเด้อจ้า500กรัมจ้าแม่จะเอามาปนกันแล้วก็ส่วนประกอบของแม่ก็จะมีข้าวเหนียวนึ่งล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วก็กระเทียมไทยกับกระเทียมจีนผสมกันเด้อค่ะ ที่แม่เอากระเทียมไทยผสมกับกระเทียมจีนเนาะถ้าเฮาสิเอาแต่กระเทียมไทยล้วนๆมันสิเผ็ดเกินจ้ะเพราะว่าเพิ่นเผ็ดแล้วก็เผ็ดแล้วก็จะมีเกลือด้วยค่ะ แหนมแม่ตุ๊กนี่ใส่ดอกเกลือเด้อมื้อเจ้าจะเอาไปโขลกแล้วก็มาขยำเป็นแหนมนั่นแหละจ้ามื้อเจ้าแม่บ่ได้ใส่เกลือปรุงทิพย์เด้อค่ะ ว่ากันว่าใส่เกลือปรุงทิพย์น่ะบางเจ้าถ้าบ่ละเอียดในขั้นตอนในการขยำน่ะจะเฮ็ดให้แหนมน่ะขม แม่ก็ได้เคล็ดลับมาแม่จะได้สิใส่เกลือเม็ดนี่ค่ะ บัดนี้แม่ต้มหนังหมูไว้ไปเมืองน้ำกันจ้ะ ต้มหนังหมูนี่ค่ะหมูเจ้าเฮาให้เฮาเทศเมืองเด้อหมูเจ้าเอาส้มก็ได้จ้ะ ทิ่มลงถ้าเละเกินแหนมเฮาก็สิเละเนาะจ้ะก็สิบ่มีความกรุบนี่ก็ได้หรอกหมูเจ้านี่แม่ก็สิพอแล้วเด้อจ้ะปิดไฟ หลังจากปิดไฟแม่สิพักไว้ในนี่ประมาณ10 นาทีก่อนค่ะแม่จังสิขึ้นแช่น้ำเย็น หนังหมูแม่ตุ๊กก็ได้แล้วเด้อจ้าที่นี่แม่ก็จะ ขูด หมูเจ้าความสะอาด เพราะว่าเฮาต้มแล้ว สิ่งสกปรกในหนังหมูเพิ่นสิฟูขึ้นมาเห็นบ่แม่เจ้าก็ขูดทั้งหน้าทั้งหลังเด้อเวลาไปเฮ็ดแหนมกินแหนมเฮาจะบ่ได้บ่เหม็นตุเนาะค่ะล้างเลยค่ะล้างให้สะอาดเด้อพี่น้อง ความหนาความบางนี่พี่น้องเอาที่ ใจไผมักเด้อค่ะเด้อไผมักหนามักบางค่ะ เอาตามใจเฮาเลยของแม่ก็สิประมาณนี้แหละค่ะถ้าบางเกินเวลาเฮาไปขยำใส่กับเนื้อ บดหมูบดนะก็สิ เละอีก เอาประมาณนี้แหละจ้ะยามเฮาเคี่ยวก็จะได้กรุบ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  ตอนที่เป็นแหนม พี่น้องหนังหมูที่แม่ตุ๊กคั่นไว้แล้วเด้อจ้าแม่ตุ๊กสิล้างอีกรอบนึงเด้อค่ะล้างให้จนหนังเพิ่นใสเลยแหละค่ะแม่ตุ๊กสิใส่เกลือลงไป เด้อค่ะเบิ่งขั้นตอนนี้ที่แม่สิขยำกับเกลือเด้อค่ะล้างเพิ่นออก แม่อยากได้หนังใสๆแบบนี้ค่ะสะอาดสะอาดเนาะเจ้านี่ละค่ะ แม่จะล้างอีก แล้วแม่สิผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำเด้อค่ะอีก10 นาทีค่อยมาขยำนำกันเด้อแม่เจ้านี่เป็นเนื้อส่วนสะโพกเด้อจ้า เดี๋ยวแม่ตุกล้างทำความสะอาดแล้วแม่ก็สิเอาพังผืดออกเจ้า จะเอาหมูบดล้วนๆนั่นก็เอาได้ค่ะแต่ว่ามันเพิ่นปนหลายหมูเจ้าเนาะเวลาไปเฮ็ดแหนมเนี่ย น้ำที่ออกเยอะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้น้ำเจิงเลยในห่อแหนม เตรียมของเรียบร้อยแล้ว มาขยำแหนมนำกันเด้อจ้า อันนี้เป็นเกลือเม็ดที่แม่ตุ๊กโขลกไว้เด้อค่ะ 2 ช้อนโต๊ะเด้อค่ะ ช้อนสั่นพูนๆเลยมื้อเจ้า อ้าว ตอนนี้แม่สิขยำ ขยำให้เหนียวก่อนมื้อเจ้า เดี๋ยว บางคนเพิ่นกะใส่โคกโขกเด้อค่ะ โขกไปกับข้าวเหนียว ต่อไปก็เป็นกระเทียมจ้า 200 กรัม ยิ่งขยำนานก็ยิ่งอร่อยเพิ่นว่า ของแม่ตุ๊กนี่กระเทียมนี่จะบ่เป็นวุ้น บ่โขกจนละเอียดเป็นวุ้นเลยค่ะ ของแม่จะให้ texture แบบคือไข่มดแดงนะคะ <laughs> เวลาเฮากินก็จะเคี้ยวถูกกระเทียม ผู้มักก็จะหอมนะจ๊ะ ผู้บ่มักก็เคี่ยวออกเด้อ <laughs> ชูรสจ้า 2 ช้อนโต๊ะกินข้าวเด้อจ้า ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวจ้า 50 กรัมจ้ะ ขยำเลยบัดนี้แม่ ทุกอย่างต้องให้แห้งเด้อค่ะ อย่าให้เขาเปียกน้ำ เดี๋ยวแหนมเราจะแฉะ ขั้นตอนสุดท้ายแม่เอาหนังใส่เลยจ้ะ หนังนี่จะเป็น 500 กรัมจ้า ครึ่งกิโล ต่อหมูโลหนึ่งเลยจ้ะ เวลามื้อเจ้า ทุกอย่างแห้งเลยค่ะ เหนียวมากเลยมื้อเจ้า สีหมูของแม่ก็ยังความสดเนาะลูกเนาะ ยังบ่ซีดบ่หยังเลยค่ะ
กลิ่นหอมนะแม่เนาะ
กลิ่นหอมค่ะ หอมกระเทียม นะคะเนี่ยนี่แม่บรรจุใส่ถุงเด้อค่ะ บ่ได้ห่อใบตอง แล้วเฮาก็เก็บไว้อุณหภูมิห้องเฮานี่ล่ะ 2 ถึง 3 มื้อก็ส้มแล้วพี่น้อง ใส่ถุงเสร็จแล้วเด้อจ้า มื้อเจ้าหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เวลานั้นกะแกะออกมากับห่อใบตองปิ้งหรือประมาณ 3 มื้อละค่ะ แกะกินได้เลยมื้อเจ้า อุณหภูมิห้องเฮาเด้อ บ่ต้องไป ถ้าเลย 3 มื้อไปแล้ว ค่ะเปรี้ยวก็เอาเก็บเข้าตู้เย็นจ้ะ ล็อกความเปรี้ยวเนาะ ถ้าเลยนั่นไปอีก ขี้แตกขี้แตนข่อยบ่รู้นำเด้อ ส้มคัก สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่ตุ๊กสิพามาเมืองแหนม หลังจากที่หมักไว้ได้ 3 มื้อแล้วเด้อจ้า แม่ตุ๊กกะย้านเพิ่นส้มไปคักกะเลย มื้อคืนกะเลยเอาแช่ตู้เย็นซะ นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งรูปร่างข้างในเพิ่นเนาะค่ะ แหนมหนังหมูจ้า แน่นมาก เหนียว
ว้าว
นี่ค่ะ
น่ากินมาก
น่ากินมาก เดี๋ยวแม่ขอชิม ปกติแม่ก็กินดิบได้อยู่แล้วค่ะ แม่จะชิมให้เบิ่งเด้อเจ้า หนังเด้งมากเนาะ อุ้ย เปรี้ยวพอดีเลย อร่อย ไม่มีกลิ่นเปรี้ยวนะคะ แต่มีรสชาติเปรี้ยวมื้อเจ้า แล้วก็บ่เหม็นตุ๊ หอมกระเทียมค่ะ เพราะแม่ตุ๊กใส่กระเทียมหลาย อ่ะ เดี๋ยวสิอบหม้อลมร้อนให้เบิ่งเด้อค่ะ องศา 60 แล้วก็ใช้เวลา 15 นาที ก็กลับด้าน สองด้านเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ
ตัวที่ใส่เผ็ด
นี่ล่ะเบิ่งเด้อจ้า อบเสร็จแล้ว นี่ล่ะค่ะ ผู้ใดมักทอด มักย่าง มักปิ้งก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ทอดแบบกระทะเฮาใส่น้ำมันทอดก็ได้ เดี๋ยวแม่สิบิให้เบิ่ง แม่จะบิให้ดู
ร้อนไหม โอ้โห
เด้งมากเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย หอมมากค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดขาย หรือว่าอยากเฮ็ดกิน มีสูตรให้แล้วเด้อจ้า เดี๋ยวแม่ตุ๊กให้ลูกลงสูตรให้ หนึ่ง สอง สาม เนาะ แล้วก็ลดปริมาณ ชั่งเบิ่งว่าสิได้กำไรขนาดใด ขนาดใด ขนาดของแหนมก็อยู่ที่พี่น้องเด้อจ้าเด้อ ในนี่เป็นแนวทางแนะนำให้ แม่ย้ำเลยว่า หอมอีหลีค่ะสูตรนี่ แล้วก็สะอาด แล้วก็หมูก็นุ่มก็เด้ง ลองไปเฮ็ดขายหรือเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ด้วยความปรารถนาดีจากแม่ตุ๊ก เดี๋ยวแม่ตุ๊กก็สิเฮ็ดขายเด้อ ถ้าผู้ใดขี้คร้านก็ไว้ถ้าสั่งแม่ก็ได้จ้ะ แต่ว่าอนาคตเด้อ บ่แม่นเดี๋ยวนี้ดอก <laughs> ไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ